เดือนหนึ่ง ขึ้นแล้ว ไปงานอ่ะไอเขตจับบาร์น้องทีหนึ่งค่ะ
บ่มีเนาะ
โอเค อารมณ์แบบผู้หญิงคนนี้ของฉันยังสินะ
เขียนค่ะ
โอ๊ยบอแมน <laughs> บอแมนแบบนั้นอ่ะโอเคถ่ายรูปแบบอ่อนโยนทีหนึ่งนะคะ
อ่า ห้า สี่ สาม สอง เอาหนาขึ้นขาว
เอาลงอีกทีหนึ่งไอเขตโน้มตัวลงอีกทีหนึ่งครับโน้มโน้มตัวลง
ลุงอีบ่
เย้อุ้ยถ่ายรูปแต่งงานหรือเปล่า
ไอไอเปียฉัดมองหน้าพี่ลูกมองหน้าพี่ เออเอียงหน้าไปนั่นแหละค่ะเอียงหน้าไปนั่นเอียงหน้าแล้วมองกล้องไหม
ห้า สี่ สาม สอง
inner inner ต้องมา inner ต้องมา
อ่าจะติ่ง
ชี้ยิ้มก็ยิ้มเออ
เออยิ้มก็ยิ้ม
อ่า
เออจะยิ้มอ่ะเอีหยังตีคิ้วใช่ไหม
คงไม่เขินอย่างก่อน
เขินหยังคนสี่ร้อยสิบเจ็ดคนหนึ่งอ๋อ
หมดเลย อ้าวห้าสี่สามสองยิ้ม
หนึ่ง สอง
โอเค สี่สิบเจ็ดขอความ
ไหนได้ไหมพูด ไม่ต้องธรรมดา
ได้ไหมทีหนึ่งอ่ะขอทีอีกขออีกทีหนึ่ง ยืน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  จับจับเสือจับเสือเหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> จับดีเด้เดี๋ยวก็ถือตี ไก่โพด <laughs> เป็นอ่ะเพราะเขาเห็ดเข้มนะแล้วก็ย่านเขาวันนี้เอ้ย
หนึ่ง
อืมเบิ่งสิโว้ยเขาบ่เบิ่งดอกเออ โอ้ยสุกไม่ได้ล่ามกปานนั้นดอกว่า
ปิดแน่นขนาดนั้นไม่มีใครเห็นหรอก
เมื่อก่อนอาจใช่แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เจอเขาแล้วรู้สึกมองอะไรก็ไม่
โอ้ยระวัง
<laughs> จับเสือแบบที่เคยสอนค่ะลูกสาวจับแบบไหนให้ดูอ่อนโยนแบบไหนให้ดูอ่อนโยนอ่อนโยน
ยิ้ม เอ้ยตามตามไหล
เขินแก่เขินดีดี
หนึ่ง สอง หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยังเก้าสิบมันทันได้กล่องอยู่โอ
เอาใหม่เอาใหม่
เค
ที่มันไม่ได้
เมื่อกี้ไม่ได้
เอา หนึ่ง สอง
สองสาม
เขียนทำตาดีๆ
อ่ะพี่พิมพ์ถือกล่อง ทีหนึ่ง
ตาจะอยู่ตามไปกันนี่ มันมันจะทำดีจะดีเลย
ต้องเก้าอี้ไม่รู้ยืนมันจะไม่ยืน ยืนขาสียังเท้านั่งเก้าอี้ทีหลังนั่งลงทีหลังนั่งแล้วค่อยขาออกมาข้างนอก เดี๋ยวเราจะซ้อมถ่ายโอเคไทยห้าค่ะ ไทยห้าเขาสูง มานั่งไหมโอเคไปนั่งไปมา โอเคต้อง ต้องมาไอ้ขีดนอน ไม่อะไรเปลี่ยนเด้อ อ่
หนึ่ง
อ่านางก็จังแม่
สอง
มือเล่าถามเอาไป acting coach ให้เขียนแป๊บหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวนะ
ฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่เฮ้ยฉันไม่ไหวกับอ่ะ
ฉันสิให้
ไม่เอาเอา
แล้วกด acting coach ค่ะ
ก็ได้เอาวางเออปล่อยเออปล่อยเลย
ที่หลานนางแบบ
แค่เป็นแค่อย่างก่อนอะ
นางแม่นางจังซี่นางแบบธรรมดาแม่นางแบบ
หนูนั่งบ่เป็นแหม่หนูมีแต่มักนั่งแบบ
ไอ้เป็นออกแน่
รู้ว่าต้องท่านี่
ถ้าสมาธิบ่
ทัศมาโอ้ยเหงือน่ะ
เหงือเหงือ
เหงือเต็มหนาเลยเอานี่ออกแน่เอาออกให้น้องแน่ฉันบ่มีมือเท่ากับซอยฉันนี่เป็นหยัง
จวดจวด
อะไรจวดสวัสดีน้องวาค่ะน้องวานะคะ ทักทาย สี่ร้อยสามสิบแปด คนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะเอาเขาออกไปได้ไหมคะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะนี่น้องวานะคะน้องวาน้องวาหนีไปไหนนะคะ
ได้หลังทันไหนกันบริษัทเออ
เอาบ่ได้ถ่ายบ่เห็น อีกเทื่อหนึ่งอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ เกิด
ขึ้นแล้ว
ดีกันนะ
ดีใจจังเนี่ย
ดีกันนะ
เดี๋ยวมาซับเหงื่อให้
ฉันดีใจด้วยนะ
อ่ะนั่งยังไงให้สวยนั่งยังไงให้สวย เวลาทัดหูทัดยังไงทัดยังไงให้ดูเป็นผู้หญิง ให้ใช้แค่นิ้ว
สอนบ่ใครสอนบ่
เอ่อ <laughs> ให้ใช้นิ้วไหนคะคุณเขต
นี่ไง
ให้ใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางนี่ล่ะให้ใช้นิ้วแค่นิ้วนางกับนิ้วกลางโอเคมันจะทำ
สนิทได้นะ
เออเอาแต่
แต่ดีนะที่ไม่เป็น
แต่นิ้วซี่บ่ต้องขึ้นมาให้ใช้แค่นิ้วกลางกับนิ้วนี่เออ โอเคนะมันจะดีกว่าจังซี่จะดูเป็น
ก็ต้องเห็น
มา
เวลาไปไปการไปงานอ่ะไอเขตจับบาน้องทีนึงค่ะ
ตรงนี้ก็
โอเค
เหงือ
อารมณ์แบบผู้หญิงคนนี้ของฉันสินะ โอ้ยบอแมน <laughs> บอแมนแบบนั้นอ่ะโอเคถ่ายรูปแบบอ่อนโยนทีนึงนะคะ
ห้า สี่ สาม สอง หนาคือขาว
เอาลงอีกทีหนึ่งไอเขตโน้มตัวลงอีกทีหนึ่งครับโน้มโน้มตัวลง
ดูอีกบ่
เย้โอ๊ยถ่ายรูปแต่งงานหรือเปล่า
ไอ้ไอ้เปียฉัดมองหน้าพี่ลูกมองหน้าพี่ เออเอียงหน้าไปนั่นแหละค่ะเอียงหน้าไปนั่นเอียงหน้าแล้วมองกล้องไหม
ห้าสี่สามสอง
โอเคจริงๆสีส้มสวยนะเนี่ยใส่ขึ้นนะเนี่ย
อ่ะอีกข้างนะคะ
อีกข้างนะคะ
ยิ้มหวานสาวหวานหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะ โอเคขอไอ้เขตอยู่ข้างหลังทีหนึ่ง อยู่ข้างหลัง
มัน ได้บ่
ครับเออเอ้ยกับหูงานนี่ล่ะถ้ามือไม่ถ้ามือบอจกกระเป๋าอะถ้ามือออกมาจับไหล่น้องได้ไหม
จีเลยบ่
ครับ โอเค เอออย่างนี้นึงโอเค
ต้องฟังนี่ต้องฟังนี่
อ่ะฟังนะเอาฟังนี่นะเอาฟังนี่อ่ะโอเค
อ่า
ดีนะคะ เออรบกวนสอนน้องสาวเดี๋ยวบอกค่ะให้น้องสาวมวนให้น้องสาวมวนกันนี่แน่
มวน
มวน ปิยฉัตรมึงเก่งนะเนี่ย
ห้า สี่สาม
ถ้ามือด้านซ้ายจับมือด้านขวา เอื้อมจับมือไอไอเห็นแบบเมื่อกี้ บอแบบอ่ะแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็โอเค
ไม่เอาไม่เอาเอา
เอามือเข้าไปแบบเมื่อกี้เหมือนทาเมื่อกี้
เอามือเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวภาพมันออกมามันจะจับ
บอก
ใช่ เอามือวางไว้
อย่างนี้จะบอก
เหมือนที่มึงจับเมื่อกี้
จับเมื่อกี้
บอกแบบนี้
เออ
ฮะ
เออ นั่นแหละ
หรือว่าเป็นหยังตั้งใจ โอ๊ยโอ๊ยเอ็นดี เอ็นดี อ่ะทีหนึ่งเอามือข้างนั่นดีกว่าค่ะ เอามืออีหล่าจับมืออ้ายเออได้ไหม ไม่ได้ว่ะ โอเคถ่ายธรรมดาเลย โอเคอ่ะมาเรียบร้อยละ
ไม่อยู่ ยิงใช่ยัง
โอเค มาเรียบร้อยทุกคนมาเปลี่ยนชุดค่ะฮ้อนหลาเขามา ร้อนแล้วค่ะทุกคน เข้าได้แล้ว ก่อนจะได้มาแต่ละรูปเห็นไหมคะทุกคน สวัสดี สี่ร้อยสี่สิบแปด คนค่ะอ่ะไปเปลี่ยนชุดแล้วชุดนี้เราไปแก้แล้วกันพี่บอกว่าไอ้เขียนใส่สีสูง
อันนี้เลยเหรอ อันนี้เลยเหรอ
ฮะ อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุด
ได้มา ไปเชิญตั้งอยากไปเปลี่ยนชุด อ่ะเก็บรองเท้าไอ้เขียนไปเปลี่ยนชุด ชุดสีส้มแจ่มคักแม่นบ่คะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเราจะเก็บของนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาทักทายใหม่ ทักทายใหม่อีกทีนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีนะคะ
อันนี้ปีก่อนเหรอ
ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดไงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวไปทักทายเป็นใหม่อีกทีนึง นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะสวัสดีมาสวัสดีเพื่อนกันเร็ว เปิดสิปิดไลน์
ปีไหนครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
อ่ะน้องหลามาลูกมา อ่อนโยน